I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NING NER ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าสมัยตอนเด็กๆ สมัยตอนเด็กให้ฟัง <laughs> ห่างไปแบบไม่กี่ปีเองนะ <laughs> จะเรียกสมัยตอนเด็กเพราะว่าตอนนี้หน้าแก่แล้วไง <laughs> คือแบบว่าสมัยตอนเราเรียนจบมปลายใช่ป่ะเรามีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเป็นระยะเวลาสี่เดือนใช่ไหมตอนนั้นเราไปคนเดียวไงไปคนเดียวแบบไม่ได้มีแบบน้าหน้าไปหรือไม่ได้มีอะไรไปช่วยเราเลยตอนนั้น ตอนนั้นภาษาจีนก็ยังงูปลาปลาอยู่เลยแบบกลองกองแกงวอหนีอะไรอย่างงี้เจ๊เจี้ยอะไรเจ๊เจี้ยนอะไรอย่างงี้นะคือแบบยังไม่ได้แบบเอออะไรมากคือมันก็แค่แบบแบบนิดๆหน่อยๆใช่ป่ะแล้วก็ไปใช่ป่ะคือต้องเกริ่นเลยก่อนว่าที่เราติดออกมาที่นั่นหนึ่งมันเป็นเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นเราเราเป็นตำรวจเราก็ให้ติดนะคือ
No.
เราดูรูปในพาสปอร์ตเราแล้วเราดูตอนนี้ของเราใช่ปะคือมันไม่เหมือนกันเป็นเรื่องจริงเลยเว้ยต้องเกริ่นก่อนว่าเราอะทำศัลยกรรมเว้ยเราอะสมัยก่อนไม่มีคิ้วเว้ยแล้วเราอะไปสักคิ้วใช่ปะคือตอนทำพาสปอร์ตอะคือยังไม่ทำศัลยกรรมไงไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรทำพาสปอร์ตก่อนยังไม่ศัลยกรรมไงมันก็เลยต้องติดตมเป็นอย่างนี้แหละถ้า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 เราถ่ายพาสปอร์ตก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมมันก็คงไม่ติด แต่ตอนนั้นอ่ะมันเหมือนต้องไปจีนตอนที่หน้ายังหน้ายังไม่ได้ทำอะไรมันเหมือนต้องไปจีนตอนนั้นก็เลยต้องทำพาสปอร์ตไปใช่พอมีโอกาสได้ไปจีนอีกรอบนึงตอนที่ทำศัลยกรรมเสร็จแล้วเงี้ยเออมันก็เลยติดไงตอนนั้นคือไปแบบหน้าหน้าหน้ายังตรงปกอยู่แต่ตอนนี้คือหน้าไม่ตรงปกแล้วไงแล้วก็เลยติดรอบนั้นก็เลยติดแทนและทีนี้เว้ยเราอะเราเมื่อก่อนไม่มีคิ้วใช่ป่ะเราทำคิ้วใช่ป่ะแล้วก็เมื่อก่อนมีไฝตรงไหนไม่รู้อะไม่แน่ใจว่าส่วนไหนสักแห่งหนึ่งแล้วเราก็ไปจี้ออกแล้วเราก็ทำจมูกใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย <laughs> เราก็ไปยืนต่อแถวแล้วตำรวจจีนอะจำไม่ได้ว่าถามน่าจะถามประมาณว่ามาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะเปิดพาสปอร์ตเราดูวีซ่าว่าเรามีวีซ่านักเรียนนะอะไรเงี้ยเขาจะถามเราก่อนนะถ้าเราจะไม่ผิดเหมือนเราจะตอบไปว่าเออเรามาเรียนนะเราพูดเป็นภาษาจีนเออมันก็จะถามอะไรสักอย่างเหมือนจะถามเกี่ยวกับมาที่ทำไมแล้วเราก็ตอบว่าเออบอกแบบว่าฉันมาเรียนนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแล้วทีนี้เขาก็เปิดพาสปอร์ตเว้ยแล้วเขาก็แบบหยิบพาสปอร์ตเราขึ้นมาแล้วก็แบบมองหน้าเราแบบนี่เว้ยพาสปอร์ตเขาก็หยิบแบบเขาก็เปิดดูใช่ปะเขาก็เปิดดูใช่ไหมแล้วเขาก็ทำเนี้ยแบบเทียบกับหน้าเราเทียบกับหน้าเราเออแล้วเขาก็แบบเรียกเราออกไปคุยนอกรอบแล้วให้คนถัดไปอ่ะคือเข้าคุยกับเขาต่อใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเข้าออกไปคุยข้างนอกแล้วเขาก็ถามเราว่าแต่ว่าใช่ตัวจริงจริงไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูคือใครๆก็ให้ติดถ้าเป็นเราเราก็ให้ติดเดี๋ยวนะถ้าเป็นเราเราก็ให้เราติดนะเว้ยคือแบบหน้ามันไม่เหมือนเราเนี่ย <laughs> คือแบบเห็นปะคือแบบมันไม่แปลกเลยนะเว้ยที่เราจะติดคือมีตาที่เหมือน <laughs> คือแบบว่าที่แบบคือที่มันทำให้เราติดอะติดตมเป็นเพราะว่าอันเนี้ยกับอันเนี้ย <laughs> มันแตกต่างกันก็หล่อแต่มันไม่มีคิ้วอะรูปเนี้ยมึงคือแบบมึงมันไม่มีคิ้วเลยเว้ยคือแบบมันโล่งอะแล้วมึงดูตอนนี้เป็นไงอะอันยอง มึงที่แบบมันไม่มีคิ้วใช่ป่ะแล้วแบบเออหน้าก็เปลี่ยนไปเว้ย คือแบบ นี่นี่ไม่ติดใจเลยที่ตำรวจเรียกเราไปติดตมแล้วก็เลยต้องแบบไปนั่งอธิบายเขาสมัยก่อนอ่ะมันเราตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะเราจะแบบโชว์รูปสักหน่อยรูปแบบตอนที่ยังทำศัลยกรรมแล้วแบบยังพันพันแบบพันจมูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย สมัยนั้นอ่ะมันยังมีใช่ป่ะเราก็เปิดตมดูว่านี่นะทำหน้านะมันก็เลยไม่เหมือนกันเขาบอกอ๋อเหรอเออเขาก็พอเขาดูรูปที่เราทำหน้าดูไปเรื่อยๆแล้วแบบอ๋อ เขาเข้าใจแล้วเขาก็เลยให้เราผ่านเข้าประเทศจีนไปได้เว้ย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเว้ยมันตลกมากก็คือพอเรากลับมาไทยใช่ปะเราก็เลยนัดเจอเพื่อนเก่าที่เราสนิทใช่ปะเหตุการณ์อยู่ในเซเว่นคือพนักงานที่เซเว่นคือเป็นเพื่อนสมัยมัธยมโรงเรียนเดียวกันเว้ยเป็นแต่ว่าคนละห้องเว้ยและทีเนี้ยเราอยู่กับเพื่อนเราที่เป็นเพื่อนสนิทใช่ปะกำลังคิดตังค์อยู่แล้วเพื่อนคนนั้นที่อยู่ต่างห้องกำลังคิดตังค์ให้กับเพื่อนเราเรายืนข้างเพื่อนเว้ยและคนนั้นที่คิดตังค์อยู่ที่เป็นพนักงานใช่ปะแบบเด็กต่างห้องมันก็ถามคือถามเพื่อนเราว่าเออนิ้งเป็นไงบ้างเห็นไปเรียนต่างประเทศเออนู่นนี่นั่นนะมันก็ถามสุรทิพย์ใช่ปะจริงๆมันเห็นเรานะเว้ยแต่แบบอยู่ๆมันก็ถามเพื่อนเราอีกคนนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามั่นใจว่ามันเห็นเราเลยเว้ยแล้วทีเนี้ยเพื่อนเราก็บอกนี่ไงมันก็ยืนอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันก็มองหน้าเราแบบแปลกมากแบบเฮ้ยนี่นิ้งเหรออะไรเงี้ยแบบมันจำเราไม่ได้เว้ยเราแบบเฮ้ย what the fuck นี่ฉันหน้าเปลี่ยนไปขนาดนี้แต่ยอมรับว่าเปลี่ยนจริงถ้าทุกคนเห็นรูปสมัยมปลายเราเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรูปอันแบบ <coughs> หน้าเก่าให้ดูนะค่อนข้างที่จะเสียใจที่จะต้องขึ้นหน้าเก่านะแต่แบบทุกคนจะคิดว่านี่สวยแล้วหรอเดี๋ยวนี้ทำมาแล้วนะเสียมาเยอะแล้วเห็นหน้าเหี้ยๆอย่างนี้เสียไปหลายบาทแล้วเนี่ย
Well, I'm not a crook.
ฮะ คือเราเสียเยอะจริงๆยังอยากตัดจมูกแล้วก็ทุบโหนกอยู่นะแต่ยังไม่มีตังค์ <laughs> เอาไว้แบบมีตังค์เราไปทำซีรีส์ใหม่ดูดิเหนียงใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปสมัยมปลายอะที่แบบที่ไม่แปลกใจเลยที่แบบเพื่อนต่างห้องคนนั้นจำเราไม่ได้อะแล้วมันไม่มองเราแบบแปลกๆอะ <laughs> แล้วเราบอกว่าแล้วเราก็แบบไม่กล้าพูดอะไรใช่ปะแบบเออแบบไม่กล้าพูดแบบเออเราทำศัลยกรรม <laughs> คือตอนนั้นก็ก็แบบก็อายอยู่นิดๆแต่ตอนนี้ไม่อายแล้วไง <laughs> เออก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่นั่งฟังอยู่ถึงตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งดูเราเป็นครั้งแรกนะนี่ก็เป็นคลิปแรกที่เปิดหน้าด้วยแหละกดติดตามให้เราหน่อยนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วขอบคุณทุกคนนะคะ